โอ้ ใส่สวยครับ ปลาเอิดปลาทูปลาทู โอ้ สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ ปลา มาแพ็คคูเลยกับปลาหางแดง เดี๋ยวก่อน อุ้ย ค้างอยู่ถึงต้นไม้เลยครับ <laughs> สีแห้งเลย โอ้ เอาเอาเอา โอ้ใส่งามเลยครับ นี่เป็นปลา ปลาพุ่มหรือว่าปลานกเขาเด้อครับเด้อเขาเอิ้น นี่ผลงานเหรอ เนี่ยตูมงามครับโอ้ย ยอดสุดยอดมาเนี่ย ก็หมานอยู่นะ